ในวันนี้ทีมข่าว ซี ซี News ขีดไลท์ขอพาคุณผู้ชมไปชมความสวยงามที่เป็นธรรมชาติและคุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่ปรากฏให้เห็นภายในอุทยานแห่งชาติผาแต้ม ซึ่งถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีและของประเทศไทย โดยอุทยานแห่งชาติผาแต้มมีพื้นที่ติดกับประเทศลาวโดยมีแม่น้ำโขงเป็นเส้นแบ่งพรมแดน ชมภาพเขียนก่อนประวัติศาสตร์ริมหน้าผาที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเสาหินรูปร่างแปลกตา อุทยานแห่งชาติผาแต้มมีพื้นที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบ ตารางกิโลเมตรครอบคลุมพื้นที่อำเภอโขงเจียมอำเภอศรีเมืองใหม่และอำเภอโพไซ มีอาณาเขตติดกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยมีแม่น้ำโขงเป็นเส้นแบ่งพรมแดน ที่ทำการอุทยานแห่งชาติผาแต้ม ตั้งอยู่ในบริเวณบ้านหนองผือน้อยตำบลห้วยไผ่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี สภาพภูมิประเทศโดยทั่วไปของอุทยานเป็นที่ราบสูงสลับกับภูเขาทราย มีผาสูงชันแถบริมแม่น้ำโขงมีลานหินหรือพลานหินกว้างกระจายอยู่ทั่วไป สภาพป่าเป็นป่าเต็งรัง มีเสาหินที่เรียกว่าเสาเฉลียงและแท่งหินลักษณะแปลกตาอยู่มากมาย และมีทุ่งดอกไม้ป่าจะออกดอกเต็มทุ่งในช่วงปลายฝนต้นหนาว สถานที่ที่น่าสนใจในเขตอุทยานได้แก่เสาเฉลียงจากถนนทางขึ้นอุทยานจุดนี้อยู่ก่อนถึงผาแต้มและศูนย์บริการนักท่องเที่ยวประมาณหนึ่งกิโลเมตรเป็นเสาหินธรรมชาติที่เกิดจากการกัดเซาะของน้ำและลมมีลักษณะคล้ายดอกเห็ดเรียงรายกันอยู่หินดังกล่าวจะปรากฏเห็นซากเปลือกหอยกรวดทรายอยู่ในเนื้อหินสันนิษฐานว่าเมื่อประมาณหลายล้านปีมาแล้วบริเวณนี้เคยเป็นทะเลมาก่อนชาวบ้านเรียกเสาหินที่คล้ายดอกเห็ดนี้ว่าเสาเฉลียง แผลงมาจากคำว่าเสรียงที่หมายถึงเสาหิน ผาแต้มและผาขามลักษณะเป็นลานหินโล่งมีพื้นที่ต่อเนื่องกัน และชายขอบเป็นหน้าผาสูงเบื้องล่างคือแม่น้ำโขงซึ่งเป็นพรมแดนธรรมชาติกันระหว่างไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ผาแต้มได้ชื่อว่าเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย นอกจากนี้บริเวณผาแต้มและผาขามมีทางเดินลงไปชมภาพเขียนสีโบราณยุคก่อนประวัติศาสตร์อายุไม่ต่ำกว่า สามพัน ปีเป็นภาพเขียนบนผนังหินปรากฏเรียงรายอยู่เป็นระยะจากทางลงบริเวณผาแต้มต้องเดินเท้าตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติระยะทางประมาณ สามร้อย เมตรจะพบภาพเขียนสีกลุ่มที่หนึ่งผาขามและเดินไปอีกตามเส้นทางเดิม สามร้อย เมตรจะพบภาพเขียนสีกลุ่มที่สองผาแต้มซึ่งเป็นกลุ่มภาพเขียนสีที่มีขนาดใหญ่มีความยาวของภาพต่อเนื่องกันประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร ภาพเขียนสีที่มองเห็นได้มีห้าประเภทได้แก่ คนสัตว์ เช่นช้างเต่าปลาบึก ปลากระเบนน้ำจืด วัตถุก็มีเครื่องมือจับปลาที่ชาวบ้านเรียกกันว่าตุ้ม สัญลักษณ์และฝ่ามือคน โดยเป็นภาพเขียนสีที่มีเทคนิควิธีการก็คือการลงสีเน้นการใช้สีแดง สีดำ และมีสีขาวบ้างจำนวนกว่า สามร้อย รูป และเทคนิคการสลักหิน หรือการทำรอยลงในเนื้อหิน โดยใช้วิธีการฝนเซาะร่องอยู่ด้วย นอกจากนี้ภายในอุทยานแห่งชาติผาแต้มยังมีน้ำตกและก็ธรรมชาติที่สวยงามอยู่อีกมากมายเลยทีเดียวครับ